ก็ในส่วนของ เกี่ยวกับในเรื่องของค่าจ้าง ขั้นต่ำที่มีการพูดถึงกันนะครับที่ เป็นกระแสนะปัจจุบันตอนนี้คือ300 บาทนะครับ ถามว่าเพียงพอไหมในแต่ละเดือน คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในส่วนของที่ Ayudhaya นะซึ่งแรงงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็ เป็นแรงงาน ที่ใช้แรงงานผู้หญิงส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ค่าแรงเนี่ยก็คือจะต่ำกว่า300นะซึ่ง ไม่พอแน่นอนนะครับ ทำไมถึงไม่พอ คือค่าใช้จ่ายต่อวันเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย ค่า กับข้าวในแต่ละมื้อนะครับก็ไม่น้อยกว่า30 บาทโดยเฉลี่ยนะต่อมื้อ นะครับ แล้วก็ ค่าเช่า นะซึ่ง Ayudhaya เนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่าเช่าก็จะอยู่ที่ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 ค่าต่ำก็คืออยู่ที่ประมาณ 1,500 แต่ถ้าต่ำกว่านี้มันก็คงสภาพไม่ค่อยดีนะครับนั่นคือตรงนั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นค่าแรงที่อยู่ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยของ Ayudhaya อยู่ที่191 บาท นะครับ ถ้าจะขึ้นมาถึง300 บาทเนี่ยถามว่า ดีไหมดีแน่นอนแต่ถามว่ามันเพียงพอต่อตรงนั้นไหมมันก็ยังไม่เพียงพออยู่ดี นะครับนั่นคือตรงนั้น นะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อ พรรคเพื่อไทยนะครับนำเสนอในส่วนของที่จะปรับในเรื่องของค่าแรงนะครับทั่วประเทศนะครับให้เป็น300 บาทเนี่ยนะผมถือว่าเป็นสิ่งที่ควรจะสนับสนุนโดยเฉพาะในส่วนของผู้ใช้แรงงาน Ayudhaya นะครับที่เป็น พี่น้องที่มาจากทั้งทางภาคอีสานนะครับมาจากในส่วนของทางภาคเหนือก็ดีนะครับที่มาใช้แรงงานนะในโรงงานอุตสาหกรรม นะครับซึ่งมีอุตสาหกรรมหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ก็ดีนะอุตสาหกรรมเกี่ยวกับในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์สิ่งทอ นะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือค่าแรงเนี่ยมันถูกกำหนดด้วยค่าจ้างขั้นต่ำ ซึ่งผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องไปพูดถึงว่าค่าจ้างขั้นต่ำ ทำไมเราไม่พูดถึงว่าจะทำยังไงที่จะให้ค่าครองชีพเนี่ยของแรงงานเนี่ย มันอยู่ได้และควรจะอยู่ได้ที่เท่าไหร่ มันอาจจะไม่ใช่ที่300นะครับมันอาจจะมากกว่า นะครับแต่ สิ่งที่ อีกฝ่ายหนึ่งที่เขาเป็นห่วงก็คือนายจ้าง ถามว่านายจ้างเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยก็ไม่ขาดทุน เพราะนายจ้างเนี่ย มีเงิน เอาเงินมาลงทุนถูกไหม ถ้าไม่มีเงินเขาก็กู้มาเพื่อที่จะลงทุน การลงทุนของนายจ้างเนี่ยคือ เพื่อที่มีกำไร ถูกไหมแต่ ค่าจ้างหรือค่าแรงเนี่ย มันคือแค่ส่วนหนึ่งซึ่งไม่ถึง 3% ด้วยซ้ำ ของต้นทุน ถูกไหมฮะ นะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าการที่จะขึ้นไป300เนี่ยจริงๆเนี่ย ถ้ามองในมุมของลูกจ้างแล้วเนี่ยหนึ่งสนับสนุนเต็มที่แล้วก็ มันไม่น่าที่จะไปกระทบอะไรมากมาย แต่ที่มันถูกกดอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเพราะว่าลูกจ้าง ไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะไปต่อสู้เรียกร้อง เพราะถ้าลูกจ้างลุกขึ้นมาต่อสู้มาเรียกร้องก็จะถูกนายจ้างกีดกันกลั่นแกล้งสุดท้ายก็คือก็ต้องออก นะครับ นั้น ในส่วนของ Ayudhaya เองเนี่ย มีสหภาพแรงงานเนี่ย ไม่ถึง100สหภาพ มีประมาณ 70สหภาพแรงงาน แต่ถามว่า70สหภาพแรงงานเนี่ยมีสหภาพแรงงานที่เข้มแข็งจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าประมาณสัก20นะครับเพราะฉะนั้นและพนักงานที่อยู่ใน Ayudhaya นี่เป็นแสน นะครับและที่ไม่มีสหภาพเนี่ย อีกตั้ง เป็นร้อย เราถามว่าลูกจ้างที่ไม่มีสหภาพแรงงานเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เขาอาจจะไม่รู้หรือเพราะนายจ้างเนี่ยก็คือให้ค่าจ้างเนี่ย เพียงพอที่เพียงพอเพราะอะไรเพราะมี overtime ลูกจ้างทุกวันนี้ที่อยู่ได้เนี่ยเพราะมี overtime ถ้าบริษัทไหน ไม่มี overtime ก็จะไม่สามารถที่จะ ลูกจ้างก็ ไม่สามารถที่อยู่ได้ มันถูกกดขี่มาเป็น 20-30 ปี นะครับ ด้วยค่าแรงที่ถูกมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็น300เนี่ยก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่แรงงานควรจะต้องสนับสนุนเพื่อที่ให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ออกเป็น นโยบายแล้วต้องผลักดันให้เป็นจริงให้ได้นะครับในส่วนของ ผู้ใช้แรงงานใน Ayudhaya โดยเฉพาะผู้นำนะโดยเฉพาะในส่วนของตัวผมเองแล้วเนี่ย เห็นด้วยอย่างยิ่งนะนายจ้างเนี่ยหรือว่าบริษัทนะ ที่ คิดว่าตัวเองจะเจ๊ง นะ มันเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมครับ มันคงไม่มี บริษัทไหนที่จะยอมให้ตัวเองเจ๊งเพราะแค่ค่าแรงขึ้นมาถึงแค่300นะเพราะฉะนั้น ในส่วนของ Ayudhaya ยินดีสนับสนุนนะครับและพร้อมที่จะร่วมผลักดันนะครับในส่วนที่จะให้ ค่าจ้างหรือค่าแรงเนี่ยมากกว่า300 บาทนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับ อยากจะฝากในส่วนของ พี่น้องผู้ใช้แรงงานก็ต้องคงต้องช่วยกันขับเคลื่อนนะครับแล้วก็คงฝากไปถึงในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับที่มีนโยบายที่ดีๆที่ อย่างน้อยเนี่ยก็คือช่วยให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานเนี่ย มี ชีวิตความเป็นอยู่ที่อาจจะดีขึ้นมาเล็กน้อยก็ยังดีนะครับอย่างตรงนี้นะฮะก็คงฝาก ไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ